สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพุธทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ว่าในเดือนตุลาคมนี้ความรักจะเป็นอย่างไร จะมีสิ่งใดดีๆเข้ามาในชีวิตความรักหรือไม่นะคะ หรือควรทำตัวอย่างไรให้ความรักดีขึ้น เราก็จะมาพูดกันในคลิปนี้ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามแม่หมอนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยทุกๆคน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หากใครที่น้ำท่วมก็ขอให้ มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สู้ๆเนาะ ภาพรวมนะคะ ภาพรวมของคนเกิดวันพุธนะ แม่หมอพูดแบบนี้เลยนะคะว่าคุณอาจจะเหนื่อยใจ ท้อแท้ใจ เหมือนคุณกำลังแบบสู้กับตัวเองอะสู้กับความรัก คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณท้อนะคะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากที่จะ หายเหนื่อย นะคะ ฉันอยากที่จะเข้มแข็ง แต่มันเป็นแค่ความคิดนะคะ เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วตัวคุณเนี่ย พยายามที่จะเข้มแข็ง คือเอาง่ายๆว่า ข้างนอกแข็งแกร่ง ข้างในนี้มันเหมือนแบบ แหลกสลายไม่ไหวแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นเลย เหนื่อยเนาะใช่ไหมนะคะ ไพ่บอกว่าบางสิ่งบางอย่าง หากคุณพยายามแล้วมันเหนื่อย พยายามแล้วมันแบบท้อแท้ใจ ไพ่บอกว่านี่ คุณก็แค่เริ่มต้นใหม่ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือย้อนกลับมาได้ เราทำได้แค่ยอมรับแล้วเริ่มต้นใหม่ซะ มันถึงจะทำให้เรามีความสุขได้ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้สึกว่ามันฝืนตัวเองมากๆ ให้คุณปล่อยวางให้ลง เมื่อคุณปล่อยวางลงแล้วแม่หมอเชื่อว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้น บางครั้งคนเราที่เจ็บปวดเนี่ยเป็นเพราะเราดันทุลังเดินทางเดิม ไม่ยอมเริ่มต้นใหม่ นะคะอ่ะเรามาเจาะนิดนึงกับคนโสด สำหรับคนโสดอย่างที่บอกคือข้างในของคุณเนี่ยมันยับเยินละนะคะ คุณมองความรักในแง่ลบ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยกับความรักละ แต่เวลาที่ฉันแสดงออกให้คนอื่น ฉันยังต้องแสดงออกว่าฉันเข้มแข็ง ฉันยังต้องแสดงออกว่าฉันมีความสุข ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีอ่ะ แต่ไม่ดีสักคนหนึ่ง คนหนึ่งเข้ามานี่ หวังผลประโยชน์ไม่จริงใจ เราต้องทำดีกับเขาก่อน เราต้องคอยเอาอกเอาใจเขา มันทำให้เราไม่มีความสุขเลย มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องพยายามทำเพื่อใครขนาดนั้น มันก็จริงเนาะ ถ้าเราต้องไปพยายามทำเพื่อคนอื่นมากมาย มันก็ไม่ใช่ตัวเรา นะคะ อีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาก็เข้ามาแต่ว่า โอ้มีคู่ มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว แม่หมอเตือนนะ แม่หมอพูดตรงๆตามดวงเลย มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะไปเจอคนมีเจ้าเข้าเจ้าของนะสำหรับคนโสด พอคุณมีเกณฑ์เจอคนที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของใช่ปะมีเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วเขาอาจจะโอนเอียงมาทางคุณในระยะแรกๆนะ เตือนเลยนะคะ คุณอย่าเพิ่งหลงระเริงว่าเอ๊ะเขาเลือกฉัน เพราะสุดท้ายแล้วเขาอาจจะกลับไปหาคนรักเก่าของเขา เพราะฉะนั้นใครที่กำลังพัวพันอยู่กับคนมีคู่ แม่หมอมองว่าดึงตัวเองกลับมาเถอะ นอกจากจะบาปแล้วตามดวงแล้วเขายังไม่คิดที่จะเลือกเราด้วย อาจจะแค่ทะเลาะกับคนรักแล้วมาเลือกเรา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาหาเราเต็มตัวนะคะ ก็ระมัดระวังในจุดนี้ไว้แล้วกัน คนโสดก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีตามนี้คือคุณอ่ะ คุณอ่อนแอมาก คุณต้องการใครสักคนเข้ามานะคะ แต่คุณก็แบบเจอแต่คนไม่ดีอ่ะ เจอแต่คนมีคู่ มีแฟน หรือคนที่เข้ามาแล้วแบบ เราต้องคอยวิ่งตาม คนเลยรู้สึกว่าเหนื่อย คุณเลยรู้สึกว่าเหนื่อย แต่คุณก็ไม่ค่อยแสดงออกให้ใครเห็นนะคะ ก็สู้ๆแล้วกัน มองว่าจิตใจคุณในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวนะคะ เตือนว่าถ้าคุณหวั่นไหวขนาดนี้อย่าไปยุ่งกับคนมีคู่มีแฟนแล้วเลย ย้ำอีกครั้งว่านอกจากบาปแล้วนะสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังจุดนี้ให้มากๆนะคะ สู้ๆแล้วกันนะขอให้สมหวังนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนมีคู่ คนรักนอกใจอ่ะทะเลาะกันเองเนี่ยแหละ ทะเลาะกันเองเป็นเพราะตัวคุณแข็งกระด้างจนเกินไป คุณไม่มีความอ่อนโยนคุณต้องการเอาชนะคนรักคุณต้องการให้คนรักอยู่ภายใต้อำนาจของตัวคุณ และสุดท้ายยังไงสุดท้ายคนรักก็ทนไม่ไหว มีเกณฑ์ว่าคู่ของคนเกิดวันพุธจะนอกใจ แต่การนอกใจตรงนี้เนี่ยมาจากการที่ตัวคุณนะเหมือนไปกดดันเขาแล้วเขาเกิดอยากประชดประชันนะเพราะฉะนั้นใครที่มันยังไม่เกิดขึ้นคนรักยังไม่นอกใจแม่หมอแนะนำว่าบางสิ่งบางอย่างความรักมันไม่ใช่การเอาชนะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่จำเป็นจะต้องไปข่มคนรักหรือเอาชนะให้มันแบบโหจริงจังมันไม่จำเป็นอะในเรื่องของความรักอะนะคะ ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่คุยกันดีๆนะคะอย่างหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าคนวันพุธเนี่ยจะหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน นะคะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความรักคนรักรักคุณไหมคำตอบคือคนรักรักคุณ แต่ถามว่า มันมีความเบื่อไงมันมีความโกรธมันมีความประชดประชานทำให้คนรักนอกใจคุณได้ และใครที่มีปัญหาเรื่องมือที่3มือที่4ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็คนรักบอกว่าเลือกเรานะคะแล้วเราดันทำตัวไม่ดีมีเกณฑ์ว่าคนรักอาจจะกลับย้อนไปหามือที่3คนนั้นอีกรอบหนึ่งแม่หมอถึงบอกว่าเฮ้ยบางทีอะ เราต้องคือเหมือนสมมุติว่ามันมีอดีตมีแผลอะไรมาคนที่เคยแบบทะเลาะกันเรื่องมือที่3มือที่4บางทีถ้าเราเลือกที่จะให้อภัยเราก็ต้องให้อภัยนะคะเราก็เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่โอ้ยฉันให้อภัยค่ะเธอต้องกลับมาหาฉันแต่มาถึงก็ข่มเขามาถึงก็แบบ มองเขาในแง่ไม่ดีประชดประชันเขามันก็ทำให้เขาเดินกลับไปทางเก่าได้ เพราะฉะนั้นใครที่เจอปัญหาว่าเฮ้ยแฟนเพิ่งเลิกกับมือที่3คุณควรเริ่มต้นใหม่ที่ดีงามนะคะควรให้โอกาสแล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีงามจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยนะคนรักเนี่ยคู่ของคนเกิดวันพุธก็รักคนวันพุธแต่อยู่ที่คุณทำตัวยังไงมากกว่า ถามว่าการสมมติเฮ้ยทำตัวไม่ดีแล้วเขานอกใจเขาไม่ผิดหรอผิดเขาผิดแต่บางทีบางครั้งเราต้องแก้ที่ตัวเราก่อน นะอาทิเช่นเราชอบประชดประชันเราก็เลิกประชดประชันซะเขาจะได้ไม่นอกใจ จากที่เราไม่เคยพูดหวานๆไม่เคยพูดดีไม่เคยอ้อนเนี่ยนะทำตัวแบบเป็นแบบ เหนือเขาเนี่ยเราก็ต้องอ่อนลงบ้างเพื่อทำให้ความรักดีขึ้น นะคะ การนอกใจมันมีเหตุและผลของมันนะคะ การที่คนเราจะทะเลาะกันมันก็มีเหตุและผลของมัน แต่เราต้องค่อยๆแก้ ส่วนแม่หมอก็เลยเน้นย้ำว่าเฮ้ยคุณลองแก้ด้วยตัวคุณเองดู ถ้าคุณแก้ด้วยตัวคุณแล้ว แล้ว สมมุตินะ อันนี้สมมุติไม่เกี่ยวกับไพ่นะ สมมุติคุณแก้แล้วฉันทำดีทุกอย่างแหละ แล้วเขายังไม่ดีอีก คุณจะได้ไม่ต้องเสียดายว่าเฮ้ยฉันดีขนาดนี้ เธอไปเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แต่ถ้าเกิดเรายังแบบว่าเฮ้ยเขาเป็นใช่ค่ะ เพราะเราขี้หงุดหงิดใช่ค่ะ เพราะเราประชดประชันใช่ค่ะ เพราะเราข่มเขาใช่ครับ เพราะผมชอบแบบไปจู้จี้จุกจิกไปสั่งเขาไปนู่นนี่นั่นเขา อย่าให้มันเกิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ และกำลังแบบข่มคนรัก หรือพยายามที่จะจับคนรักให้แบบ ตามใจคุณเอาแต่ใจ แล้วก็ขี้หงุดหงิดในช่วงเวลานี้เปลี่ยนซะ ถ้าคุณเปลี่ยนได้แม่หมอเชื่อว่าความรักดีๆที่คู่ของคุณยังมีให้คุณอยู่เนี่ย มันจะกลับมางดงาม มาดูดวงดูเพื่อแก้ไข เพราะฉะนั้นนำสิ่งที่แม่หมอแนะนำไปประยุกต์ใช้ แม่หมอเชื่อว่าชีวิตความรักของคุณจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ สู้ๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันพุธนะคะ ขอให้มีความสุขและขอให้นำสิ่งที่แม่หมอแนะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและมีความสุขต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะ